สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านพบกันอีกเช่นเคยนะคะในรายการสัตวแพทย์สนทนานะคะทางสถานีวิทยุจุฬา Chula Radio Plus เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ทุกวันเสาร์เวลาประมาณ เก้านาฬิกาห้านาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีและทาง Facebook ของสถานีวิทยุจุฬาค่ะ ท่านผู้ฟังจะได้พบกับดิฉันอัจฉริยา ไศละสูตรและคณาจารย์จากคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่จะมาร่วมกันให้ เนื้อหาสาระและความรู้ทางด้านสัตวแพทย์แก่ท่านผู้ฟังนะคะรวมทั้งท่านก็จะได้พบกับท่านผู้ทรงคุณวุฒิทางสัตวแพทย์ด้วยนะคะทำให้รายการของเรามีเนื้อหาสาระที่มีความหลากหลายมากมายทีเดียวแต่อย่างไรก็ตามก็จะอยู่ในเรื่องราวของทางด้านสัตวแพทย์นะคะความรู้ในเรื่องราวของสุขภาพสัตว์นะคะซึ่งท่านผู้ฟังจะชอบติดตามในเรื่องราวตรงนี้มากโดยเฉพาะทางด้านสัตว์เลี้ยงนะคะท่านจะสามารถรับฟังรายการของเราได้นะคะทุกวันเสาร์แล้วก็ได้รับการสนับสนุนอย่างดียิ่งทีเดียวค่ะจากสถานีวิทยุจุฬานะคะและที่สำคัญที่สุดก็คือฝ่ายประชาสัมพันธ์และสื่อสารองค์กรของคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ รายการนี้อยู่คู่กับ วิทยุจุฬามานานนับเกือบห้าสิบปีแล้วนะคะแล้วก็เรามีเนื้อหาสาระต่างๆที่มีความหลากหลายมากถ้าหากว่าท่านผู้ฟังต้องการที่จะให้วิทยุรายการสัตวแพทย์สนทนาเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรเป็นประเด็นที่ท่านสนใจนะคะก็นำเสนอแล้วก็ติดต่อผ่าน Facebook ของสัตวแพทย์ ทางสถานีวิทยุจุฬาได้เลยนะคะอันนี้เป็นช่องทางที่ติดต่อกับเราได้ง่ายที่สุดเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะท่านผู้ฟังคะ เป็นรายการที่เราภูมิใจนำเสนอมากนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะคะเราก็ยังอยู่ ในเรื่องราวบรรยากาศเกี่ยวกับเรื่องของฟาร์มนะคะโดยเฉพาะการฟาร์มปศุสัตว์นะคะเรื่องของศูนย์นะคะในเรื่องของการพัฒนาทางด้านการ ปศุสัตว์ของประเทศนะคะซึ่งเป็นผลงานวิจัยนะแล้วก็งานบริการวิชาการที่สำคัญของคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะเพราะฉะนั้นท่านวิทยากรนะคะขอเรียนเชิญท่านพบกับท่านวิทยากรก่อนเลยเพราะท่านผู้ฟังคงจำได้ว่าท่านอาจารย์ได้กรุณาเป็นวิทยากรให้กับเราและพูดคุยเรื่องราวตรงนี้อย่างน่าสนใจยิ่งเพราะฉะนั้นวันนี้เราคงจะไม่พลาดที่จะพูดคุยกับท่านต่อนะคะสำหรับท่านวิทยากรในวันนี้นะคะคือท่านรองคณบดีฝ่ายนโยบายแผนและบริการวิชาการคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะและท่านยังเป็นอาจารย์ประจำอยู่ภาควิชาอายุรศาสตร์คณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยนะคะเรียนใครขอแนะนำให้ท่านผู้ฟังได้พบกับท่านรองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดอกเตอร์ชัยเดช อินทร์ชัยศรีค่ะสวัสดีค่ะท่านอาจารย์ชัยเดช
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ค่ะต้องขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ที่กรุณาให้เกียรติกับรายการสัตวแพทย์สนทนานะคะซึ่งเราได้พูดคุยกับท่านอาจารย์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วน่าสนใจมากเลยค่ะเพราะฉะนั้นอาทิตย์นี้ ขอไม่พลาดแล้วค่ะต้องต่อนะคะว่าเรามีอะไรประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะวันนี้นะคะรายการสัตวแพทย์สนทนาอยากจะขอเอ่อพูดคุยกับท่านอาจารย์นะคะในเรื่องราวของโครงการที่ท่านได้คุยเริ่มต้นไว้แล้วนะคะแล้วชื่อน่าสนใจมากทีเดียวค่ะนั่นก็คือโครงการศูนย์วิจัยบริการและบริการนะคะและการถ่ายทอดเทคโนโลยีอัจฉริยะเพื่อการพัฒนาปศุสัตว์อย่างยั่งยืนค่ะไม่ทราบชื่อยาวมากเลยถูกต้องไหมคะอาจารย์
อ่าครับผม ครับ ครับ ครับครับ
โครงการนี้
ครับครับถูกต้องครับอาจารย์ครับ
นะคะค่ะอาจารย์คะโครงการนี้ที่มาของโครงการเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์ทราบว่าเป็นโครงการชนิดที่ชิ้นโบแดงเลยนะคะของนโยบายแล้วก็เรื่องราวของคณะสัตวแพทยศาสตร์ของผู้บริหารชุดนี้ล่ะค่ะค่ะ
ครับผม ครับ ครับครับครับผมก็อยากจะเรียนท่านผู้ฟังนะครับรวมทั้งอาจารย์ด้วยนะครับก็คือโครงการนี้เราก็พัฒนานะครับเพื่อเพื่อเปลี่ยนแปลงเรื่องของโดยเฉพาะเรื่องของการเรียนการสอนนะครับแล้วก็งานบริการรวมทั้งงานวิจัยทางด้านปศุสัตว์นะครับเราก็จะเห็นว่าในปัจจุบันนะครับก็มีเรื่องของปัญหาเรื่องโรคระบาดสัตว์นะครับซึ่งได้
ค่ะ
พูดคุยกันไปในคราวที่แล้วนะครับว่าก็มีปัญหาผลกระทบอย่างมากสำหรับการปฏิบัติงานทั้งงานบริการแล้วก็งานเรียนการสอนของนิสิตทางคลินิกปฏิบัติทางจวธรรมปศุสัตว์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ประเด็นที่สองนี่ก็คือการ พัฒนางานบริการรวมทั้งเรื่องของ infrastructure ต่างๆนะครับให้มีความเป็นมาตรฐานนะครับเพื่อจะ ให้เกิดสวัสดิภาพที่ดีแก่สัตว์นะครับแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับอันนี้ก็ก็เป็นเป็น จุดประสงค์อันหนึ่งนะครับของของโครงการที่พัฒนาอันนี้ขึ้นมานะครับขณะเดียวกันเนี่ยก็ด้วยว่าปัจจุบันนะครับเทคโนโลยีทางด้านของไอตัวดิจิทัลเทคโนโลยีนะครับก็มีการพัฒนาไปอย่างมากนะครับซึ่งไอตัวเทคโนโลยีตรงนี้เนี่ยน่าจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับในการการให้บริการนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรักษาสัตว์ป่วยหรือว่าการวินิจฉัยโรคต่างๆนะครับก็จะทำให้เรามีมีข้อมูลที่ที่ถูกต้องที่เยอะมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เมื่ออย่างยกตัวอย่างกรณีที่มีโรคระบาดเกิดขึ้นมีเริ่มมีสัตว์ป่วยแล้วเครื่องมือสามารถที่จะแจ้งเตือนนะครับก่อนล่วงหน้านะครับเพราะเนี่ยก็ทำให้ คนทำงานหรือว่าสัตวแพทย์หรือว่าผู้ให้บริการรวมทั้งคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยทราบตั้งแต่เนิ่นๆมันก็สามารถที่จะจะยับยั้งการระบาดของโรคได้ได้เร็วขึ้นนะครับมันก็ทำให้โรคมันไม่แพร่ขยายไปในวงกว้างนะครับอันนี้ก็ประเด็นที่หนึ่งนะครับเรื่องโรคระบาดนะครับ
อืม ค่ะ
อันที่สองเนี่ยเรื่องของ productivity นะครับ productivity เองเนี่ยเมื่อเรามีข้อมูลมากขึ้นนะครับอย่างผมยกตัวอย่างอย่างกรณีของของวัวนะครับ การที่เรามีตัวตัวเซ็นเซอร์นะครับที่ไปติดที่คอวัวนะครับก็สามารถติดติดตามการเคลื่อนที่การเคลื่อนไหวของวัวได้ตลอดเวลาการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่เนี่ยก็จะบ่งบอกเรื่องของพฤติกรรมของสัตว์นะครับเพราะเนี่ยการที่เราแปลงจากข้อมูลที่เราไปวัดการเดินการเคลื่อนที่เนี่ยนะครับก็ทำให้เรารู้พฤติกรรมสัตว์ตลอดเวลานะครับเพราะไอ้ตัวนี้เราก็ไปพัฒนาเป็นอัลกอริทึมนะครับเพื่อจะบอกว่าวันนี้นะครับสัตว์ตัวนี้นะครับวันนี้นอนกี่ครั้งนะครับแต่ละครั้งนี่นานกี่นาทีนะครับ
ค่ะ
นี้ถ้าหรือว่ายุกลุกยืนกี่ครั้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
จากจากพฤติกรรมอันนี้นะครับเราก็มาแปลงเป็นเป็นเอ่อเขาเรียกว่า ดัชนีบางอย่างที่บ่งบอกว่าสัตว์กำลังทำอะไรอยู่นะครับเช่นผมผมยกตัวอย่างว่าอย่างเช่นกรณีที่วัวกำลังแสดงอาการเป็นสัตว์นะครับคือวัวเป็นสัตว์เนี่ยก็หมายความว่าวัวพร้อมที่จะได้รับการผสมเทียมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวัววัวก็จะมีการผุดลุกผุดนั่งนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีการ
ค่ะ <chuckles>
ช่วงระยะเวลาที่นอนก็อาจจะสั้นลงแต่มีความถี่ของการการที่ต้องลุกขึ้นยืนอะไรเงี้ยนะครับบ่อยมากขึ้นนะครับบางทีก็มีการไปเขาเรียกไปโคมตัวเมียนะครับเพราะเนี่ยไอตัวทิศทางตัว
ค่ะ อืม
body ของตัวสัตว์เนี่ยก็ก็จะมีก็จะได้ข้อมูลที่ที่ที่สามารถที่แจ้งเลยไปที่ ไปที่แอปพลิเคชันที่เราพัฒนาขึ้นมาครับหรือว่าตัวซอฟต์แวร์นะครับบนมือถือเนี่ยนะครับก็สามารถจะแจ้งเตือนได้ซึ่งปกติเนี่ย ด้วยสภาพของการเลี้ยงสัตว์ที่เมืองไทยเป็นเมืองร้อนเนี่ยโก็จะแสดงอาการเป็นสัตว์ไม่ชัดเจนมากหรือไม่ก็สัตว์ก็จะชอบเวลาที่อากาศเย็นๆซึ่งจะเป็นตอนกลางคืนบางทีเจ้าของสัตว์ไม่ได้สังเกตนะครับก็ก็จะไม่รู้ว่าเอ๊ะสัตว์เป็นสัตว์แล้วฉันต้องผสมเทียมนะครับ
โอ
เพราะเนี่ยก็
้ ค่ะ
ตรงนี้ถ้าถ้ารู้แจ้งเตือนแล้วก็หลังจากนั้นเราใช้ตัวแอปพลิเคชันที่พัฒนาขึ้น สามารถจะบ่งชี้ว่าควรจะต้องผสมวัวเมื่อไหร่หลังจากที่ที่มันมีแสดงอาการเนี่ยนะครับ มันก็จะแจ้งเตือนไปที่ตัวเจ้าของสัตว์
ค่ะ
หรือว่าแจ้งเตือนไปที่ผู้ให้บริการได้เลยนะครับตรงนี้อันนี้ก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งก็เป็นงานวิจัยที่เราพัฒนาขึ้นมา แล้วก็อันนี้ยกตัวอย่างว่าให้เห็นว่าการใช้ดิจิทัลเทคโนโลยีมันจะเปลี่ยนแปลงรูปแบบการให้บริการ เปลี่ยนแปลง การที่ต้องตัดสินใจทำอะไรกับสัตว์เนี่ยได้ถูกต้องมากขึ้น
โอ้น่าสนใจมากเลยค่ะอาจารย์
เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ ครับ ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยฟาร์มที่ที่เขามีเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยนะครับเขาก็จะจะสามารถจะเพิ่ม
ค่ะ
productivity ที่ได้พูดไปในตอนต้นหมายความว่าเขาสามารถจะผสมติดได้ได้เร็วขึ้นนั่นหมายความว่าโอกาสที่เขาเขาจะผลิตน้ำนมเนื่องจากว่าการที่ผสมติดได้เราอุ้มท้องแล้วก็ได้คลอดตัวใหม่ก็หมายความว่าวัวก็มีโอกาสที่จะเพิ่มผลผลิตน้ำนมได้ได้มากขึ้นแต่ถ้าวัวไม่ท้องเลยน้ำนมก็จะลดลงเรื่อยๆจนกระทั่งไม่มีนะครับ
อืม <chuckles>
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นการเพิ่ม productivity แล้วการเป็นการเปลี่ยนแปลงการงานบริการเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมนะครับซึ่งซึ่งอันนี้ก็ก็คิดว่าจะนำพาให้ให้วงการปศุสัตว์เนี่ยได้ เอ่อ เรียกว่ามีผลผลิตที่มากขึ้นได้มีผลตอบแทนมากขึ้นขณะเดียวกันเนี่ยในการเรียนการสอนเนี่ยนะครับพอเรามีสิ่งเหล่านี้เราก็ต้องสอนนิสิตให้รู้จักใช้เทคโนโลยีเหล่านี้นะครับในการที่จะไปประยุกต์ใช้ไป apply สำหรับการให้บริการให้กับเกษตรกรนั่นหมายว่าคนที่เราผลิตออกไปก็ต้องต้องเข้าใจสิ่งเหล่านี้ด้วยแล้วก็ต้องใช้ใช้ให้เป็นนะครับแล้วก็ในตัวข้อมูลที่เราเก็บไว้มันก็จะเป็น ข้อมูลที่ส่วนหนึ่งเนี่ยก็โอเคน่าจะออก report เป็นแอปพลิเคชันได้แต่ส่วนหนึ่งก็อาจจะต้องนำมาซึ่งงานวิจัยที่ที่ไปช่วยในการตัดสินใจในเรื่องราวต่างๆซึ่งก็จะทำให้เกิดงานวิจัยที่ที่มากมายมหาศาลนะครับหลังหลังจากนี้นะครับ มันก็ก็ก็หลังจากนั้นก็จะมีอะไรที่ที่เกิดขึ้นอีกเยอะนะครับเพราะว่าในตัวโครงการเองเราก็จะมีเรื่องของการพัฒนาฟาร์มปศุสัตว์
ค่ะ
ต้นแบบนะครับ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยเทคโนโลยีส่วนหนึ่งก็อาจจะมีทั้งทั้งนำเข้ามาด้วยนะอาจารย์เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ย เรียกว่า เราก็อาจจะต้องศึกษาแล้วก็เพื่อจะพัฒนาต่อยอดนวัตกรรมต่างๆให้ทำให้มันเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมการจัดการของของในประเทศไทยนะครับให้เข้ากับเรื่องเรื่องของภูมิอากาศที่ที่อาจจะไม่เหมือนกันกับที่ที่ต่างประเทศที่เขาพัฒนามานะครับเพราะว่าไอ้ตัวไอ้ตัวไอ้ดิจิตอลเทคโนโลยีเนี่ยจริงๆถ้าจะให้แม่นยำที่สุดก็คือต้องต้องฟิตต้องต้อง match กับบางทีตอนนี้เราพัฒนาไปไกลจนกระทั่งว่าเป็นเรื่อง
อืม
tailor-made สำหรับสัตว์ตัวนั้นเลยนะครับเพราะว่าสัตว์แต่ละตัวก็มีพฤติกรรมที่ที่ไม่เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือถ้าเราสามารถสร้างอัลกอริทึมแล้วก็
ค่ะ
predict สำหรับสัตว์ตัวนั้นมันก็เป็นรายตัวสัตว์นะครับซึ่งอันนี้ก็ไม่ว่าจะเป็นตอนนี้ทั้งในในตัวโคในตัวของสัตว์เลี้ยงเองก็ก็มีเทคโนโลยีเหล่านี้เริ่มเริ่มจะใช้ถ้าเรานึกถึงคนที่เราต้องมอนิเตอร์เรื่องของวันหนึ่งฉันใช้พลังงานไปเท่าไหร่ฉันเดินกี่ก้าวเดินกี่กิโลเมตรอะไรเงี้ยอาจารย์
<laughs> ค่ะค่ะ ค่ะอืมน่าสนใจมากเลยค่ะ
เราเราสัตวแพทย์ซึ่ง ครับ อ่าซึ่งถ้าเราเป็นคนที่จะวินิจฉัยโรคตรวจโรคสัตว์หรือว่ารักษาสัตว์เนี่ยเราจะเข้าใจสัตว์มากขึ้นนะครับเพราะแต่เดิมเราเราเราไม่มีข้อมูลพวกนี้เพราะว่าเวลาที่เราทำงานกับสัตว์เนี่ยเราก็แค่ว่าเจ้าของสัตว์พาสัตว์มาหาหมอหมอก็ตรวจวัดอ่านู่นนู่นนี่วัดอุณหภูมิวัดฟังปอดฟังหัวใจซึ่งก็ก็จบนะที่ตรงนั้นนะสัตว์กลับไป
อืม
มีสภาพยังไงเราเราก็ไม่ทราบไม่สามารถจะมอนิเตอร์ได้
ค่ะ
หรือว่าจริงเครื่องมือเหล่านี้มันก็จะช่วยเจ้าของสัตว์ด้วยนะครับเพราะว่าอ่าวันนี้อ่าวันนี้ทำไมอ่าหมาแมว <laughs> นอนอาจจะน้อยลงนะครับอ่าอ่าหรือว่าอ่ามีพฤติกรรมที่ activity น้อยลงเนี่ยก็จะบอกว่าหมาแมวฉันเริ่มเริ่มเริ่มป่วยแล้วนะครับเพราะการที่ที่เจ้าของสัตว์สามารถจะรู้ว่าสัตว์ป่วยเร็วนะแล้วมาหาหมอเร็วในโอกาสที่จะรักษาหายก็ก็เร็วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการหายของสัตว์ก็ก็จะมีมากขึ้นนะครับอันนี้ก็จะทำให้ให้ เขาเรียกว่าสุขภาพสัตว์นะครับ
อืม
นะครับแล้วก็เป็นผลดีนะครับแล้วก็รวมลง
จริงค่ะอาจารย์ค่ะค่ะโอ้โหน่าน่าสนใจมากเลยนะคะอาจารย์โดยเฉพาะ
ครับ รวมทั้ง ครับ ครับครับ
สิ่งสิ่งที่อาจารย์พูดเนี่ยดีอาอาจารย์เพิ่งเพิ่งคุยเรื่องของ telemedicine นะคะอาจารย์
ครับครับครับผม
แล้วยังยังคิดอยู่ตลอดเวลาเลยว่าเนื่องจากว่าสัตว์เนี่ยเขาเขาคือเขาไม่สามารถจะพูดได้บอกเราได้แต่ถ้าเรามีสิ่งหนึ่งที่สามารถจะเป็นตัวมอนิเตอร์ได้เนี่ยนะคะแล้วส่งตรงมายังสัตวแพทย์ผู้ดูแลเนี่ยคุณหมอก็จะทราบว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าสามารถที่จะ
ครับ
detect ได้จากทางด้านโดยการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะก็จะทำให้แม่นยำมากยิ่งขึ้นเพราะว่า
ครับ ใช่ครับ ครับ
บางครั้งท่านเจ้าของเองเวลาท่านสังเกตเนี่ยท่านก็ไม่สามารถจะบอกได้ละเอียดเพราะว่า ผู้ท่านเจ้าของไม่ใช่สัตวแพทย์เพราะว่าอะไรบางอย่างเนี่ยเราก็คงจะต้องไปมองด้วยตัวเองใช่ไหมคะสัตวแพทย์มีวิธีการในการที่จะตรวจสัตว์อะไรต่างๆเหล่านี้โอ้โหอาจารย์คะเห็นภาพเลยนะคะว่าในอนาคตเนี่ยสัตวแพทย์อาจจะไม่ต้องไปไปถึงฟาร์มจริงๆแล้วค่ะอาจารย์เรานั่งอยู่ที่ที่โรงพยาบาลหรืออยู่ที่ออฟฟิศเนี่ยเรามอนิเตอร์สัตว์ได้
ครับ ครับ
ทั้งฟาร์มได้เลยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ครับก็คือโอกาสจะไปฟาร์มก็อาจจะน้อยลงนะอาจารย์แต่ว่าเราก็สามารถจะจะติดตามอย่างที่อาจารย์บอกนะครับเรื่องของข้อมูลสัตว์แต่ว่าขณะเดียวกันเราเราก็ต้องสอนตัวเจ้าของฟาร์มเกษตรกรนะครับเพราะว่าตัว
อืม ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ตัว input เนี่ยจะเป็นเรื่องสำคัญนะไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่ที่บางส่วนเนี่ยไอตัวเทคโนโลยีต่างๆมันทำไม่ได้นะอาจารย์อย่างเช่นการ
<chuckles> ค่ะ
บันทึกบันทึกเอาวันเวลาที่วัวคลอดจริงๆอะไรเงี้ยครับวันเดือนปีเกิดหรือว่ามีข้อมูลอย่างอื่นที่เพิ่มเติมเช่นอาจจะเป็นวิดีโอที่สำหรับบางอีเวนท์ที่ต้องส่งมาให้ทางสัตวแพทย์อย่างเงี้ยหรือว่าตัวโปรแกรมซอฟต์แวร์เราอาจจะลิงก์ไปกับห้องปฏิบัติการที่ที่อาจจะต้องส่งตัวอย่างไปตรวจแล้วก็อาจจะลิงก์ข้อมูลเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นการให้บริการทางไกลกับข้อมูลที่ที่เรามอนิเตอร์จากตัวสัตว์หรือจากตัวโรงเรือนที่อาจจะมีข้อมูลอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ก็อาจจะมาช่วยในการประมวลผลแล้วก็สามารถจะให้คำแนะนำกับเจ้าของได้ได้ถูกต้องมากขึ้นแล้วก็การติดตามปัญหาต่างๆนะครับการมอนิเตอร์ความสำเร็จ
ค่ะ
<laughs> ของสิ่งที่เราแนะนำเพื่อจะป้องกันหรือว่าจะลดอาการป่วยสัตว์ของต่างๆก็จะก็จะดีมากขึ้นนะครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะอาจารย์ขาอยากขอเรียนถามท่านอาจารย์ว่าโครงการนี้เนี่ย
ครับ
เอ่อ อาจารย์มีระยะเวลาไหมคะ ว่าเราจะทำงานกันนานแค่ไหน แล้วเราจะมีผลงานที่จะออกมาในการที่จะบริการวิชาการเนี่ยอย่างไรบ้างคะอาจารย์
ครับ ครับครับครับผมอาจารย์ครับคือโครงการนี้จริงๆมีความร่วมมือมีหลายส่วนมากนะครับเพราะว่าเราต้องหางบประมาณเยอะมากพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นก็ก็
ค่ะ <chuckles>
<laughs> ก็จริงๆก็ก็เนื่องจาก
ทราบเลยค่ะ
ครับครับเพราะว่าส่วนที่ส่วนแรกเลยนะครับเอ่อเอ่อส่วนหนึ่งเนี่ยเรื่องของการปรับปรุงเรื่องของ infrastructure ต่างๆนะครับซึ่งส่วนหนึ่งตอนนี้เราได้รับงบสนับสนุนจากกระทรวงกลาโหมทางสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งเขาก็จะมีหน่วยงานนะครับเพื่อจะลดภาวะคุกคามของเอ่อเอ่อเรียกว่าความปลอดภัยทางชีวภาพนะครับ
ค่ะ
นั่นก็คือส่งเสริมให้เกิดความปลอดภัยทางชีวภาพนะครับ
ค่ะ
ก็ก็มีโอกาสอันดีที่อย่างมี connection อย่างผ่านท่านคณบดีปัจจุบันอาจารย์สันนิพาเนี่ยนะครับก็ช่วย connect แล้วเราก็เสนอโครงการนะครับซึ่งส่วนนี้นะครับทางโครงการก็ทางอเมริกาก็สนับสนุนเรื่องของการปรับปรุง infrastructure นะครับส่วนที่จะปรับปรุงส่วนของโรงพยาบาลนะครับให้มีเรื่องของความปลอดภัยในการปฏิบัติงานความปลอดภัยทางชีวภาพนะครับในด้วยกันเนี่ยก็สนับสนุนเรื่องของ การใช้ไอตัวดิจิทัลเทคโนโลยีนะครับในการที่จะติดตามเรื่องของโรคระบาดสัตว์นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็สนับสนุนเรื่องการ การอบรมการ training คนนะครับก็มีงบประมาณที่จะปรับปรุงเป็นห้องเรียนอัจฉริยะนะครับมีส่วนที่เป็น คลินิกอัจฉริยะเคลื่อนที่นะครับเพื่อจะไปมอนิเตอร์ปัญหาโรคระบาดนะครับที่ที่อาจจะได้รับการแจ้งเตือนจากตัวไอตัวตัวเซ็นเซอร์ที่เราไปติดตั้งบนสัตว์ครับถ้ามีตัวพื้นที่บางพื้นที่ที่มีสงสัยว่าน่าจะเป็นโรคระบาดสัตว์เกิดขึ้นเนี่ยก็จะมีหน่วยที่เป็น
ค่ะ
mobile clinic เข้าไปไปเก็บตัวอย่างไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่าน่าจะเป็นปัญหาไหมนะครับอันนี้ก็อันนี้ก็จะทำให้เกิดระบบที่แจ้งเตือน สัตว์ป่วยรวมทั้งโรคระบาดได้ได้ได้เร็วขึ้นนะครับซึ่งถ้าทราบแล้วเนี่ยก็ ร่วมกับทางเจ้าหน้าที่นะครับก็อาจจะป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไม่ให้มันแพร่กระจาย ไปในวงกว้างนะครับซึ่งก็ก็จะเป็นการหยุดโรคระบาดได้ได้เร็วขึ้นนะอาจารย์อันนี้ก็อยู่ในในโครงการที่ทางของ ส่วนของสหรัฐอเมริกาสนับสนุนนะครับ
โอ้น่าสนใจมากเลยค่ะอาจารย์
ขณะเดียวกันเนี่ยเรา ครับ ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้เนี่ยปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคที่ท่านอาจารย์ได้เคยกล่าวมาแล้ว คือโรคในวัว พวก lumpy skin disease
ฮะ
หรือโรคในสุกร คือแอฟริกัน
ฮะ
เอ่ออหิวาสุกรแอฟริกาเนี่ยนะคะ
ฮะฮะ
ซึ่งถือว่าเป็นตัวที่อันตรายมาก ตรงนี้น่าจะเป็นการตอบโจทย์
ครับ
การปศุสัตว์ที่เราจะพัฒนาในอนาคตได้เป็นอย่างดีทีเดียวใช่ไหมคะ
ครับ ครับครับผม ในนี้ความสำเร็จต่างๆนั้นมันก็จะต้องทำงานร่วมกันหลายหลายฝ่ายนะครับเรื่องการควบคุมโรคระบาดนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนส่วนเราเนี่ยส่วนที่อาจารย์เองก็ก็ในเรื่องของการพัฒนานวัตกรรมงานวิจัยนะครับแล้วก็อาจจะสร้างต้นแบบนะครับนี้ถ้าถ้าประสบความสำเร็จเราก็โอกาสที่จะคุยกับเอ่อ stakeholder ต่างๆนะครับเพื่อเพื่อร่วมมือกันทำงานนะครับอาจารย์ ว่าโรคระบาดนี้จะทำฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคงคงไม่ได้นะอาจารย์รวมทั้งเกษตรกรด้วยที่อาจจะต้องร่วมมือกันนะครับ
ค่ะ โอ้ น่าน่าสนใจมากทีเดียวเลยนะคะอาจารย์ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเป็นเป็นยุคที่เราจะต้องไปอย่างนี้จริงๆนะคะ
ครับครับ ครับ
เราอาจจะทำอะไรต่างๆเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว เพราะว่าการทำงานเราอาจจะต้องลดการที่จะเข้าไปเยี่ยม เพราะว่าเป็นการนำเชื้อโรคซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะคะ ในเรื่องราวของความปลอดภัยทางชีวภาพนี่เองนะคะ
ครับ ครับ
อาจารย์ขาในในการทำงานครั้งนี้เนี่ยเอ่อคณะมีความคาดหวังอย่างไรบ้างคะสำหรับโครงการนี้ค่ะอาจารย์คะ
ครับเอ่อคณะเองเนี่ยนะครับ ก็คือจริงๆเราต้องการพัฒนาที่ตรงนี้นะครับเพื่อเป็นต้นแบบนะครับเพื่อจะ สอนโดยเฉพาะส่วนของที่เป็นนิสิตของเรานะครับก็คือนิสิตสัตวแพทย์นะครับให้ได้เรียนรู้เรื่องของการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆนะครับในการที่จะอาจจะพัฒนาวงการปศุสัตว์นะครับเพื่อให้เกิดการเลี้ยงให้เกิด
ค่ะ
productivity ที่เพิ่มขึ้น นะครับเพื่อช่วยในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยในตัวสิ่งที่เป็นฟาร์มที่เราพยายามพัฒนาสร้างขึ้นมานี้นะครับก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็นเป็นต้นแบบในการเรียนรู้ด้วยขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะส่งเสริมให้อาจารย์ได้เริ่มคิดที่จะทำวิจัยแล้วก็สร้างนวัตกรรมนะครับเพื่อเพื่อจะสนับสนุนวงการปศุสัตว์นะครับเพราะว่าตัวฟาร์มเองเนี่ยนะครับอาจจะโอเคมีรายได้ที่เลี้ยงตัวเองได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราคาดหวังมากที่สุดก็คือการได้สร้างพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆนะครับ มันก็จะเป็นฟาร์มตัวมีฟาร์มก็จะเป็นที่ทดสอบที่ ให้เป็นท่านคณบดีอาจารย์สันติภาบอกว่าเป็น playground สำหรับสำหรับนักวิจัยนิสิตนะครับได้มาได้มาทดลอง
ค่ะ
prototype ต่างๆที่พัฒนาขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นทดสอบในเรื่องของอาหารสัตว์ทดสอบในเรื่องของ ที่ตัว เอ ไอ เทคโนโลยีต่างๆนะครับเพื่อเพื่อจะติดตาม
ค่ะ
ปัญหาการจัดการฟาร์มหรือปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัวสัตว์นะครับซึ่ง ตัวโดยเฉพาะดิจิทัลเทคโนโลยีอย่างที่บอกว่ามันจะให้ข้อมูลที่ที่เยอะมากนักเรียนก็จะใช้
อืม
ในการที่จะทำงานแล้วก็ที่นครปฐมเนี่ยเรามีหอพักนิสิตนะครับซึ่งนิสิตสามารถที่จะอยู่ตรงนั้นได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับแล้วก็สามารถจะมอนิเตอร์ออนไลน์นะครับหรือว่าจะสามารถจะดึงข้อมูลต่างๆเข้ามาไปทำอัลกอริทึมไปวิเคราะห์ข้อมูลเพราะฉะนั้นเราก็จะเพิ่มทักษะตรงนี้ให้ให้นิสิตมากขึ้นในเรื่องของเป็น
ค่ะ
digital skill นะครับเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็จะนักเรียนก็จะมีความสามารถที่จะวิเคราะห์ในเชิงลึกนะครับเพื่อเพื่อจะนำไปต่อยอดเพื่อพัฒนาในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีนะครับในการ ในการ ในการพัฒนาเรื่องของปศุสัตว์นะครับ
โอ้ค่ะอาจารย์ขาถือว่าเป็นความท้าทายอย่างมากทีเดียวนะคะ
ครับ
ในเรื่องราวของการปศุสัตว์ ในอนาคตนะคะซึ่งถือว่าตอนนี้คณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ได้เริ่มต้นแล้วนะคะในเรื่องของการวางแผนงานทั้งหมดแล้วต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการทำสิ่งปลูกสร้างนะคะลงเทคโนโลยีนะคะซึ่งเชื่อว่าในอีกไม่นานนี้มันจะเป็นการปรับเปลี่ยนโฉมหน้าของการปศุสัตว์ของประเทศไทยนะคะโดยมีโครงการต้นแบบนะคะคือโครงการศูนย์วิจัยบริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีอัจฉริยะเพื่อการปศุสัตว์เพื่อการพัฒนาปศุสัตว์อย่างยั่งยืนนะคะอาจารย์โอ้โหเป็นชื่อที่ฟังดูแล้วครบถ้วนแล้วก็ถือว่าสมบูรณ์แบบจริงๆนะคะค่ะ
ครับ ครับ ครับครับ อืม ครับ
รายการสัตวแพทย์สนทนาก็หวังไปอย่างยิ่งเลยค่ะอาจารย์คะว่าสิ่งนี้จะเป็นสิ่งหนึ่งที่เรากำลังตอบโจทย์นะคะทั้งในระดับประเทศและนานาชาตินะคะในการเป็นผู้นำของการเป็นผู้ผลิตปศุสัตว์ของภูมิภาคนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่ทางภูมิภาค Southeast Asia หรือเอเชียอาคเนย์นี้ประเทศไทยถือว่าเป็นผู้นำทางด้านกับการปศุสัตว์มาโดยตลอดนะคะ
ครับ
ค่ะก็ขอให้โครงการของท่านอาจารย์ประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็คณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนำโครงการนี้เนี่ยมาใช้เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติแก่ประเทศชาติของเราและการเรียนการสอนสัตวแพทย์ด้วยนะคะรายการสัตวแพทย์สนทนาก็จะเรียนเชิญท่านอาจารย์มาอัปเดตได้ฟังนะคะว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ
ครับ ครับผม
ต่อต่อไปนะคะค่ะสำหรับในวันนี้นะคะอาจารย์รายการของเรานะคะโอ้ก็เวลาคุยเรื่องราวที่น่าสนใจเวลาจะหมดไปอย่างรวดเร็วเสมอเลยนะคะค่ะทางรายการสัตวแพทย์สนทนาต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านรองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดอกเตอร์ชัยเดช
อืม
อินทร์ชัยศรีนะคะท่านรองคณบดีฝ่ายนโยบายแผนและบริการวิชาการ และอาจารย์ประจำภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะสัตวแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นวิทยากรในเรื่องราวที่น่าสนใจอย่างมากเลยค่ะในวันนี้นะคะ
ครับ
ค่ะขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงนะคะ
ครับครับ
ค่ะและ
ด้วยความยินดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะและที่สำคัญที่สุดนะคะ
ครับ
รายการสัตวแพทย์สนทนา และดิฉันอัจฉริยา ไศละสูตรนะคะ ก็คงจะต้องลาท่านผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้เช่นเดียวกันค่ะนะคะ พบกับรายการของเราได้ใหม่นะคะ ในวันเสาร์หน้าเวลาเดียวกันนี้ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
โครงการศูนย์วิจัย บริการ และถ่ายทอดเทคโนโลยีอัจฉริยะเพื่อการพัฒนาปศุสัตว์อย่างยั่งยืน จากความก้าวหน้าของเทคโนโลยียุคดิจิทัล สู่กระบวนการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตให้สูงสุดตามศักยภาพของทรัพยากร และตอบสนองความต้องการที่หลากหลายของผู้ใช้บริการ ด้วยการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีอัจฉริยะและแม่นยำสูง หรือ Smart and Precision Farming มาใช้ในการจัดการฟาร์ม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ลดการสูญเสีย และจัดการสวัสดิภาพที่ดีแก่สัตว์ ให้สอดคล้องและก้าวไปสู่การพัฒนาอุตสาหกรรมในยุค สี่จุดศูนย์ คณะสัตวแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จึงได้ริเริ่มโครงการจัดตั้งศูนย์วิจัยบริการ และถ่ายทอดเทคโนโลยีอัจฉริยะ เพื่อการพัฒนาปศุสัตว์อย่างยั่งยืน โดยมีวัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อสร้างและพัฒนาแพลตฟอร์ม ระบบอัจฉริยะ และเทคโนโลยีที่แม่นยำสูง ในการเชื่อมโยงข้อมูล สู่การบริหารจัดการข้อมูลขนาดใหญ่ หรือ Big Data ที่ศูนย์กลาง สอง เพื่อสร้างฟาร์มอัจฉริยะด้วยเทคโนโลยีความแม่นยำสูง ต้นแบบสำหรับการพัฒนาต่อยอดงานวิจัย ถ่ายทอดเทคโนโลยีให้แก่นิสิต เกษตรกร และบุคคลทั่วไป สาม สร้าง พัฒนา และวิจัยระบบติดตามตัวสัตว์ ในการเฝ้าระวังปัญหาสุขภาพ เพื่อให้บริการแก่เครือข่ายฟาร์มสมาชิก เกษตรกร โรงพยาบาลสัตว์ขนาดใหญ่ และหน่วยบริการเคลื่อนที่อัจฉริยะ สี่ สร้างและพัฒนานิสิต เกษตรกร และบุคคลทั่วไป ให้มีความชำนาญระดับสูง และประสบความสำเร็จในการประยุกต์ใช้ระบบอัจฉริยะ และเทคโนโลยีแม่นยำสูง ทั้งนี้ โครงการได้มุ่งมั่นดำเนินงานเพื่อความสำเร็จภายใต้แผนงาน สี่ โครงการในระยะเวลา สี่ ปี ได้แก่ หนึ่ง ต้นแบบโรงพยาบาล และหน่วยพยาบาลเคลื่อนที่อัจฉริยะ เพื่อพัฒนาปศุสัตว์อย่างยั่งยืน สอง ฟาร์มปศุสัตว์อัจฉริยะ โดยใช้เทคโนโลยีความแม่นยำสูงในการจัดการฟาร์ม สาม การพัฒนาโปรแกรมซอฟต์แวร์และแอปพลิเคชัน เพื่อเชื่อมโยงข้อมูลสรรพสิ่งในการจัดการฟาร์ม งานบริการ และงานถ่ายทอดเทคโนโลยีแบบแม่นยำทั้งระบบ สี่ การถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อสร้างคนไทย เยาวชน และเกษตรกรในยุคอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ ด้วยแผนโครงการดังกล่าวจะสามารถพัฒนาเพื่อสร้างประโยชน์ให้กับนิสิต เกษตรกรและคนไทย ในการใช้งานระบบอัจฉริยะเพื่อการจัดการฟาร์ม โรงพยาบาล และการให้บริการให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด รวมทั้งได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและคุณภาพในการผลิต ควบคุมผ่านระบบออนไลน์ ภายใต้แพลตฟอร์มระบบอัจฉริยะ และเทคโนโลยีที่แม่นยำสูง ทำให้เกษตรกรมีสวัสดิภาพที่ดี สัตว์ภายในฟาร์มได้รับการดูแลที่เหมาะสม และยังช่วยเพิ่มการจ้างงานบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญ เพื่อการพัฒนาปศุสัตว์อย่างยั่งยืน และเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทย ในด้านอุตสาหกรรมการปศุสัตว์ในอนาคต โดยคณะสัตวแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกที่ได้เชื่อมโยงระบบจัดการอัจฉริยะจากฟาร์ม โรงพยาบาล หน่วยบริการเคลื่อนที่ และห้องเรียนอัจฉริยะเข้าด้วยกัน ทำให้เกิดการพัฒนาที่จะเปลี่ยนแปลงระบบการเรียนการสอน งานวิจัย และงานบริการแบบก้าวกระโดด พร้อมก้าวสู่ความเป็นผู้นำด้านวิชาการในเอเชีย และระดับแนวหน้าของโลก